สวัสดีครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจจะทำเป็นเมนูปอเปี๊ยะทอดนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ แผ่นโรตีสดนะครับวันนี้ไปซื้อแม่ค้าทำให้สดๆใหม่ๆเลย กะหล่ำปีซอยครับ แครอทซอยหมูเนื้อแดงติดมันเล็กน้อยสับพอหยาบๆเห็ดหอมถ้าเราทำการแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็นำไปต้มสักครู่นะครับค่อยนำมาหั่นเป็นชิ้น สามเกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำพอหยาบๆนะครับ ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ในขั้นตอนแรกเราจะทำการผัดไส้กันก่อนนะครับ เราก็ใช้น้ำมัน เล็กน้อย หลังจากนั้นก็นำสามเกลอลงผัดให้หอมนะครับ ให้ใช้ไฟอ่อนนะครับ เราจะตามด้วยเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมเนี่ยต้องโดนน้ำมันนะครับโดนความร้อน เขาจะส่งกลิ่นหอมฉุยเลย ผัดไปสักครู่ให้เห็ดหอมนิ่มนะครับ แต่อย่าผัดนานเกินไปนะครับเดี๋ยวเห็ดหอมเราจะกระด้าง หอมมากเลยครับ สามเกลอเจอกับเห็ดหอม ให้เราตามด้วยเนื้อหมูสับเลยครับ เราจะผัดจนกว่าเนื้อหมูเราจะสุกเลยครับ โอเค พอเนื้อหมูเปลี่ยนสีเราก็จะตามด้วยวุ้นเส้นเลยครับ วุ้นเส้นเนี่ยให้เลือกใช้เป็นวุ้นเส้นต้นสนแบบสำเร็จรูปนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปแช่น้ำก่อน เสร็จแล้วเราจะตามด้วยแครอทครับ ผมจะปรุงรสเลยครับด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ในขั้นตอนนี้อย่าลืมนะครับให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กะหล่ำปีครับ เราจะผัดให้สุกแค่ประมาณ 8-90% ก็พอนะครับ เพราะว่าเราต้องนำมาทอดอีกทีอยู่แล้ว ผัดให้กะหล่ำปีสลด รสชาติได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับ วิธีการห่อนะครับ ทบสักหนึ่งม้วนนะครับแล้วก็ ปิดหัวปิดท้าย หลังจากนั้นก็ ม้วนให้แน่นนะครับ แล้วก็ ให้เราทำการนำแป้งมันผสมน้ำ มาทาบางๆนะครับ แผ่นปอเปี๊ยะเราจะได้ไม่หลุด นี่นะครับสวยงามมาก เดี๋ยวขอตัวไปทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทอดกันครับ น้ำมันพอประมาณนะครับ ถ้าใครที่ ไม่ขี้เหนียวเรื่องน้ำมันก็ใส่เยอะๆไปเลยครับ แต่ แม่บ้านผมค่อนข้างที่จะ ขี้เหนียวน้ำมันนิดนึง ใช้ไฟกลางค่อยไปทางไฟอ่อนนะครับขั้นตอนนี้ ถ้าไฟแรงเกินไปเดี๋ยว แผ่นปอเปี๊ยะจะไหม้ซะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราคอยไปชมหน้าตากันในจานนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปอเปี๊ยะทอดทานกับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมฝีมือคุณแม่ใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับทำทานก็ได้ทำขายก็ดี คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai.com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ